สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับโซนรถ SUV น่าใช้นะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota ซี เอช อาร์ Hybrid นะครับตัวท็อปสุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Veloz นะครับ Mitsubishi Xpander Corolla Cross นะครับแล้วก็มีให้เลือกเยอะเลย เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี รถเจ็ดที่นั่ง Innova นะครับนะแล้วก็เป็น Ertiga มีให้เลือกหมดมากกว่า ยี่สิบ คันนะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับใครอยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันไหนนะครับดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับอยู่กันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะวันนี้ผมมาพามาอัปเดตนะครับสำหรับโซน SUV นะครับโซนรถครอบครัวนะครับรถใครที่กำลังมองหานะครับบอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้เลยไม่ว่าจะเป็น ซี เอช อาร์ นะครับ Corolla Cross นะครับ เอช อาร์ วี หรือว่าเป็น Toyota Veloz Xpander เรามีให้เลือกเยอะเลยนะที่บริษัทเราสำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะผมพามาอัปเดตกันว่าตอนนี้นะครับมีรุ่นไหนน่าใช้กันบ้างราคาแต่ละคันประมาณเท่าไหร่นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันด้วยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนนะครับนะรถเรารับประกันคัดสวยเกรด A ทุกคันนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศด้วยนะเดี๋ยวพามาอัปเดตกันนะมาที่เริ่มคันแรกก่อนคันนี้เลยสีแจ่มมากคันนี้นะเป็น Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High รุ่นท็อปสุดนะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลยไมล์วิ่งเพียง หกหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับนะไมล์น้อยมากๆคันนี้นะครับกับราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถูกที่สุดแล้วในตลาดนะผมบอกเลยสำหรับตัว ซี เอช อาร์ ตัวนี้นะครับนะตัวได้ตัวตัว High ตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับนะครบๆเลยคันนี้หน้าจอ touch screen สวยๆแบบนี้นะเราก็ด้านหลังมาดูกันฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนี่สบายๆเลยสามารถปรับพับเอนเบาะได้นะครับนะสีสวยสีพิเศษด้วยคันนี้นะครับสำหรับใครกำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับหรือว่าใครอยากได้มาเป็นสีดำนะครับผมมีอีกนะสีขาวดำนะครับสีขาวดำตัว Hybrid High เหมือนกันมีให้เลือกสองคันปีสิบเก้าปียี่สิบราคาเท่ากัน หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับราคาต่างจาก คันนี้ขออภัยนะคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาต่างจากตัวนี้ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับเกือบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเลยนะครับรถปีเดียวกันตัว Hybrid High เหมือนกันนะครับคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยบอกเลยคันนี้ราคาผมดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับนะคันนี้นะครับสองคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะสีนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เก้าพัน กว่าบาทเกือบเกือบหมื่นหนึ่งประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดเลยนะที่บริษัทเรานะตัวเดียวกันก็คือใครอยากได้สีขาวนะผมก็มีนะครับสีขาวคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไมล์ แปดหมื่น นะครับนะภายในก็คือเหมือนกันหมดนะออปชั่นก็คือเหมือนกันหมดไฟท้ายได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันหมดนะครับนะแล้วก็ด้านนี้มาดูกัน Space Wagon เจ็ดที่นั่งนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครอยากกำลังมองหาอยู่คันนี้ปี ศูนย์ห้าจุดศูนย์หก ขออภัยคันนี้ปี ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์แปด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งนะครับนะเป็น Mitsubishi สองจุดสี่ MIVEC นะเป็น Space Wagon สองจุดสี่ MIVEC นะครับนะหรือว่า Mobilio แบบนี้ผมก็มีนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ ห้าหมื่น โลนะครับนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เกือบเกือบ แปดพัน นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลย ไมล์ห้าหมื่น นะครับนะไมล์ห้าหมื่น เป็นโมบิลิโอตัวท็อป อาร์ เอส นะครับนะเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะ ใครกำลังมองหาอยู่เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะสำหรับตัวโมบิลิโอก็ใหญ่นะ ภายในกว้างนะครับนะขออภัยรถล็อกนะครับนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูหรือใครอยากดูรูปรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมทักเข้ามาได้นะครับนะสวยมากนะ อันนี้ตัวมิดตัวธรรมดาก็มี ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวน้ำมันล้วนปี สองพันสิบแปด นะครับนะถ้าเอาตัวนี้ผมแนะนำเอาตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นราคาดีมากนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ขยับ สองหมื่น ได้ตัวท็อปกว่า และได้เป็นระบบไฮบริดด้วยนะครับไมล์น้อยด้วยคันนั้นไมล์หกหมื่นนะครับนะคุ้มมากๆนะใครกำลังมองหาอยู่นะครับราคาเท่ากันสองคันนี้นะครับตัวเดียวกัน หนึ่งจุดแปด ตัวมิดนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับมาเป็น Avanza นะครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น G ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ไมล์เก้าหมื่นเก้าพัน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทฟรีดาวน์เป็น Avanza นะครับปีใหม่เลยปี สิบเก้า นะครับคันนี้นะตัวท็อปนะเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งอีกเช่นเคยสำหรับใครมองหาอยู่ อยากดูภายในตรงไหนเพิ่มเติมหรือรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมทักเข้ามาได้นะครับนะแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็น Toyota Innova นะครับคันนี้เป็น สองจุดแปด จี เลยนะครับนะสวยงามมากๆคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์วิ่งอยู่ประมาณคันนี้แสนหกนะครับนะไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด เลย เครื่องใหญ่แล้วก็เป็นตัวรถได้เป็นเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่เลยนะครับนะเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งภายในกว้างแน่นอนคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดนะครับคันนี้นะแล้วก็มาถัดมาพามาดูกันสำหรับสองคันนี้เป็น Toyota Veloz นะครับนะตัวพรีเมียมตัวท็อปสองทั้งคู่เลย มีทั้งสีดำกับสีเทาดำเลยทั้งคู่เลยสองคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้ปี ยี่สิบสาม คันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ตัวพรีเมียมเหมือนกันนะ หนึ่งจุดห้า พรีเมียมตัวท็อปนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้วครบเลยนะเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งนะครับนะใครอยากได้ผมมีให้เลือกเลยมีสามคันนะตอนนี้นะครับแต่ที่จอดอยู่ตรงนี้จะมีสองคันนะครับนะสวยงามมากๆรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น นะครับนะมี Honda Lane Watch ขออภัยไม่ใช่ Honda Lane Watch คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับสวยมากๆนะแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็น Mitsubishi Xpander นะครับนะคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน นะจัดเต็มเลยอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับนะด้านรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงนะสำหรับ Mitsubishi Xpander นี่ภายในนะครับเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมี cruise control คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับนะรับประกันไมล์ทงไมล์แท้นะครับนะโครงสร้างบอดี้ตัวรถเดี๋ยวพาดูนะพาดูสักคันนะครับนะเดี๋ยวอาจจะคลิปยาวเกินไปนะครับนะถ้าให้ดูทุกคันนะมารีวิวรวมๆให้พี่ๆดูนะครับนะโครงสร้างบอดี้ตัวรถตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดรับประกันให้สวยแน่นอนเป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งนะครับแอร์ลงแอร์หลังนะครับด้านหลังครบๆเลยสำหรับตัวนี้มีแอร์หลังให้แล้วครบนะครับนะแอร์นี่บอกเลย ชุ่มฉ่ำเย็นสบายแน่นอนนะครับนะแล้วก็มาถัดมาเป็น Suzuki Ertiga คันนี้ สี่แสน สี่หมื่น อุ้ยคันนี้ลดราคาเลยนะ คันนี้อยู่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะ เป็นมิตซูบิเอ่อซูซูกิเออร์ติก้าคันนี้ไมล์ สามหมื่นห้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ นะครับนะ ตัวท็อปอีกแล้วนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ไมล์แค่ สามหมื่น รถปี ยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ด้วยนะครับนะ คุ้มมากๆ ใครอยากได้ เจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะ แล้วก็ด้านนี้ถัดมามาดูกันนะสำหรับ ซี เอช อาร์ ตัวมิดเหมือนกันสีดำปี สิบแปด ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะ แล้วก็ด้านนี้เป็น เอช อาร์ วี นะครับ สองคันเลยตัว อาร์ เอส เหมือนกันทั้งคู่นะครับนะ ทั้งคู่เลยนะครับ คันนี้สีขาวนะครับ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้จะอยู่เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะ หรือถ้าด้านด้านหลังคันดำไมล์อยู่ประมาณแสนกว่าๆนะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัว อาร์ เอส เหมือนกันปีเดียวกันนะครับนะ คันนี้เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้ คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนสามเท่านั้นนะครับนะ ไมล์ต่างกันเล็กน้อย ราคาคันนี้อยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับ เอช อาร์ วี นะก็ก็มาด้านนี้กันนะสำหรับ Corolla Cross คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport Plus คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะ ขออภัยดูแสงแดดนะครับ อาจจะจ้ามากนะ ต้องขออภัยด้วยนะ คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะครับ หรือใครอยากได้ตัวไฮบริดผมมีให้นะ คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะ เจ้าของเก่าเขาจะติดโลโก้ไฮบริดมาให้นะครับนะ เป็นชุดแต่งของเขานะ เขาชอบแต่ง มีล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะด้านหลังก็มีโลโก้ จี อาร์ นะ เขาแต่งมาให้นะคันนี้ แต่งมาให้ แต่เป็นตัว Sport Plus นะครับ เป็นตัวน้ำมันนะครับ นะ เป็นตัวน้ำมันไม่ใช่ไฮบริดนะครับนะ แต่ผมใครอยากดูเพิ่มเติมตัวนี้หล่อมาก คันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ หมื่นสามพัน นะ คันนี้รถปีใหม่ไมล์ หมื่นสามพัน นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เข้ามาใหม่นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้ แล้วก็ตอนนี้จะมีเป็นตัวเอ่อไฮบริดด้วย มีทั้งไฮบริดพรีเมียม ไฮบริดพรีเมียมเซฟตี้นะสำหรับ Corolla Cross นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านนี้นะครับ เป็นตัว ซี อาร์ วี บ้างนะ นี่ อันนี้คือตัวไฮบริดตัว Smart นะไฮบริดนะแต่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับไฮบริด Smart คันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหกพันโล ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับนะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นไมล์หนึ่งแสนหกพันโลเท่านั้น สวยมากนะคันนี้นะเดี๋ยวทำการล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่หมดทุกคันอยู่แล้วก่อนส่งมอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องตัว Xpander ก่อนนะสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงสวยนะครับนะสำหรับห้องเครื่องรับประกันโครงสร้างเดิมหมดนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับเดิมๆเหมือนออกป้ายแดงนะครับนะมาถัดมาคันสุดท้ายเดี๋ยวพามาอัปเดตนะครับ ด้านนี้นะครับเป็น Honda ซี อาร์ วี ตอนนี้มีสีดำสีขาว สีบรอนซ์นะครับนะตอนตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี ขับสอง ไมล์หกหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าสีบรอนซ์ไมล์หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน โล อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ตัวเดียวกัน สองจุดสี่ อี ขับสอง นะคันนี้นะปี ยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่นะคันนั้นไมล์แสนนิดๆแสนหกพันโลนะอยากสอบถามเพิ่มเติมตรงไหน แล้วก็มีตัวสีขาวเป็น สองจุดสี่ อี เอส ขับสี่ นะครับนะปี ยี่สิบ อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับนะ ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทร เข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูว่ามีรถอะไรน่าใช้บ้างสำหรับรถ SUV นะครับที่บริษัทเรานะครับเปิดเป็นที่หนึ่งของตัวเองนะครับเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทุกคันนะครับนะรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะครับนะแล้วก็แถมฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยต่ำนะครับ สี่ ปีจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะมียันรถตู้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอัปเดตสำหรับโซน SUV ให้พี่ๆดูนะสำหรับใครชอบนะคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมมาอัปเดตรถอะไรให้พี่ๆดูนะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ